ไม่มีแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณทั้งหลาย หลายคนยังไม่รู้ว่าวันนี้กันนภัทรอินใจเอื้อมาอยู่ที่นี่แล้ว หลายคนรู้แล้วแต่ไม่มา ขอบอกเลยนะว่าจะเสียใจ เพราะว่ากันนภัทรไม่ได้มาบ่อยๆ เอาเร่เข้ามานะครับผมใครอยากฟังเพลงเพราะๆมาเลย โอ้ดูดินี่ขนาดประกาศเหมือนขายของกันนะ นะฮะ นี่นะครับชาวสุพรรณครับเป็นตัวของตัวเองสูงครับผม หัวเราะอะไร นะ ก็ วันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสกลับมาสุพรรณแล้วก็มา เยี่ยมเยียนแฟนชาวสุพรรณแล้วก็มาร่วมงานของ ซี เจ Mini Mart นะครับผมหวังว่า ทุกคนจะมีความสุขกันมีความสุขไหมครับวันนี้ มีความสุขนะ นะจ๊ะเดินทางมาจากกรุงเทพมาก็ส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็มีแฟนๆชาวสุพรรณวันนี้ที่ หลังจากวันนี้ไม่มีงานเนาะวันเสาร์ มีงานวัดเหรอ วัดป่าวัดป่ามีงานวัดเหรอ